Toyota Vellfire ZG ปี 2017 ราคา 1,650,000 สวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดูครับ กันชนหน้าเดิม ไฟเดิม ตรงนี้มีเรดาร์นะครับ รถมีเป็นบางคันที่เป็นเรดาร์ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ ยางเป็นมิชลินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในด้านหลังครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ประตูสไลด์2บานเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว เนี่ยครับ ผมให้ดูรางน้ำอะไรพวกนี้ครับ ทุกอย่างน็อตเนิร์ดอะไรเดิมหมดเลยครับ หัวหมอน อันนี้ถ่ายไว้เพราะว่ามันมีอยู่นะครับ แล้วก็ยางอะไหล่ เดี๋ยวผมให้ดูในห้องโดยสารครับ เบาะเป็นเบาะหนังแล้ว ทั้งหมดนะครับ ทำมาใหม่นะครับ จอ Android สังเกตพวงมาลัยนี่ครับ จะมีเรดาร์ครับ เป็นเหมือนอยู่ด้านหน้า มีเป็นบางคันเท่านั้น เบาะไฟฟ้า 4 ตัวแล้ว จอกลาง จอหน้า ครบครับ เดี๋ยวผมให้ดูในห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องครับ น็อตเดิม ฝาเดิม ไม่เคยพ่น น็อตเดิมหมด คานหน้าซับในซอกเดิมหมดครับ แบตเดือน 4 ปี 66 รถเดิมไม่เคยติดแก๊สไม่เคยอะไรครับ คันนี้ Vellfire ปี 2017 เป็น ZG Edition นะครับ ตัวท็อปของมันนะครับ เบาะมิกกี้เมาส์ภายในดำ ไมล์อยู่ที่ 190,000 กิโลครับ แต่คันนี้ตั้งราคาถูกครับ ราคาอยู่ที่ 1,650,000 บาท แต่เป็นตัวมีเรดาร์นะครับ สนใจติดต่อ 0812525255 ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับ จะมีรถตู้ รถ BM Benz พวกนี้มารีวิวให้ดูตลอดครับ ขอบคุณครับ